สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมลงหนังและอยู่กับผมแอดมินมยงเนตแมลงหนังสตูดิโอยินดีนำเสนอการเล่าหนังที่มีชื่อเรื่องว่าชอแชงมิตรภาพความหวังความรุนแรงครั้งหนึ่งแอดเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับในสมัยที่แอดนั้นอยู่ร้านดีวีดีจนเมื่อหลายเดือนก่อนแอดก็กลับมาดูอีกครั้งใน Netflix ซึ่งหนังเรื่องนี้จะออกจาก Netflix วันที่ 31 มีนาคม 2565 ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูกันนะครับส่วนใครที่ไม่อยากดูก็มาฟังแอดเล่าละกันแต่ก่อนที่แอดมินจะเริ่มเล่าแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องแมลงหนังได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเยอะและแต่ว่าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยตัวหนังได้เริ่มเล่าเรื่องจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนดี้ดูเฟนเขาเป็นนายธนาคารหนุ่มที่ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมภรรยาตัวเองและชายชู้เพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทั้งนี้เขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนทำหรือเปล่าแต่ในสถานการณ์ขณะนั้นเจ้าตัวก็อยู่ในอาการมึนเมาแถมหลักฐานที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ชี้นำมาหาตัวเขาทำให้เขาต้องรับโทษในการจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำชอแชงในปีคริสตศักราช 1947 ช่วงแรกๆในการใช้ชีวิตในเรือนจำของแอนดี้เนื่องจากว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวและเงียบขรึมและเขามักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองซึ่งเป็นระยะเวลาหลายเดือนด้วยกันกว่าเขาจะยอมพูดกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในเรือนจำและนักโทษคนแรกที่แอนดี้นั้นพูดด้วยก็คือแอลิสบอยหรือว่าเรดโดยเรดก็เป็นนักโทษผิวดำที่ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำชอแชงมา 20 ปีแล้วเรดอยู่เรือนจำแห่งนี้มานานจนเขานั้นได้อภิสิทธิ์ในการที่จะหาของจากเรือนจำมาให้กับนักโทษด้านในไม่ว่าจะเป็นบุหรี่รูปดาราสาวที่กำลังฮอตในยุคนั้นหรือว่าของเล่นชิ้นเล็กๆและสิ่งที่แอนดี้ต้องการจากเรดก็คือค้อนแกะสลักหินขนาดเล็กที่มีขนาดเพียง 6-7 นิ้วเท่านั้นและแอนดี้ตั้งใจว่าเขาจะเอาค้อนที่ได้จากเรดมาแกะสลักหินที่เขานั้นเก็บได้ตามเรือนจำเพื่อเป็นงานอดิเรกของตัวเองในตอนแรกเรดเขาก็ไม่อยากหาค้อนให้กับแอนดี้เพราะเขานั้นกลัวว่าถ้าหากพัสดีจับได้แล้วก็เขาจะคิดว่าแอนดี้นั้นมีอาวุธและเรดเองก็กลัวว่าแอนดี้จะใช้ค้อนอันนี้ในการแหกคุกและเรื่องราวมันต้องส่งผลมาถึงเรดแน่นอนแต่เมื่อค้อนแกะสลักของแอนดี้นั้นมาถึงเรดก็ถึงกับอดขำไม่ได้เพราะค้อนแกะสลักหินที่แอนดี้นั้นต้องการมันเล็กมากและถ้าหากว่าแอนดี้ต้องการจะแหกคุกออกไปโดยการใช้ค้อนแกะสลักอันจิ๋วขุดกำแพงของเรือนจำออกไปแล้วก็แอนดี้อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ100 ปีในช่วงแรกชีวิตของแอนดี้ไม่ได้ราบเรียบนักที่จริงมันก็ออกไปทางค่อนข้างลำบากเพราะเขานั้นตกเป็นเป้าของด็อกไดมอนด์นักโทษที่ถูกใจในตัวแอนดี้แต่เนื่องในว่าแอนดี้นั้นเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวเขาจึงไม่ยอมให้ด็อกไดมอนด์มาสกุยตูดเขาเด็ดขาดและนั่นมันก็เป็นสาเหตุบ่อยครั้งที่แอนดี้ต้องถูกซ้อมจนหมดสภาพอยู่มาวันหนึ่งภายในเรือนจำก็มีโครงการในการพานักโทษไปทำงานบนชั้นดาดฟ้าของเรือนจำซึ่งเรดเขาก็ได้ใช้สิทธิ์ในการพาพวกพ้องของตัวเองในการไปทำงานข้างนอกและหนึ่งคนที่เรดนั้นชวนมาทำงานด้วยก็คือแอนดี้ในขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันเทปูนบนชั้นดาดฟ้า หัวหน้าผู้คุมที่ชื่อแอดลี่เขาก็ได้พูดคุยกับลูกน้องของตัวเองในเรื่องการจัดเก็บภาษีของรัฐบาลเมื่อแอนดี้ได้ยินเข้าเขาจึงได้ทำการเดินไปหาผู้คุมแอดลี่จากนั้นแอนดี้ก็แนะนำวิธีการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีสุดโหดให้กับรัฐบาลในตอนแรกผู้คุมแอนดี้เขาก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อเขาได้ยินวิธีการของแอนดี้ในการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีผู้คุมแอดลี่เขาก็ถึงกับหูผึ่งเลยทีเดียวและแอนดี้เขาไม่เพียงแค่พูดเท่านั้นเขาได้ทำการจัดเตรียมเอกสารเพื่อให้ผู้คุมแอดลี่ไม่เสียภาษีเลยสักบาทโดยแอนดี้ได้ขอค่าตอบแทนเป็นเบียร์เย็นๆหนึ่งลังให้กับนักโทษที่มาทำงานบนชั้นดาดฟ้าซึ่งนั่นมันก็ทำให้นักโทษทุกคนและผู้คุมรู้สึกงงเป็นอย่างมากและพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าแอนดี้ทำแบบนั้นเพื่ออะไรและหลังจากนั้นเป็นต้นมาผู้คุมเกือบทุกคนที่อยู่ในเรือนจำชอแชงก็มาขอร้องให้แอนดี้ช่วยจัดเตรียมเอกสารเพื่อทำการลดหย่อนภาษีของรัฐบาลและแล้วเรื่องความเก่งกาจในการหลีกเลี่ยงภาษีของแอนดี้มันก็ได้ไปเข้าหูของพัสดีนอร์ตันและตรงจุดนี้นี่เองมันก็ทำให้นักโทษในคดีฆาตกรรมภรรยาของตัวเองอย่างแอนดี้ได้เข้าไปทำงานใกล้ชิดกับพัสดีนอร์ตันเพื่อดูแลด้านบัญชีการเงินของเรือนจำรวมถึงบัญชีส่วนตัวของพัสดีนอร์ตันแอนดี้ได้หาวิธีช่วยพัสดีนอร์ตันในการฟอกเงินที่ได้มาจากการทุจริตเขาเปลี่ยนจากเงินที่พัสดีได้มาอย่างสกปรกให้เป็นเงินสะอาดและถูกต้องในช่วงเวลานั้นแอนดี้เขาได้สร้างตัวตนบุคคลสมมุติขึ้นมาหนึ่งคนซึ่งไม่มีตัวตนอยู่จริงโดยบุคคลคนนี้มีชื่อว่าเรนดันสตีเวนเพื่อใช้ในการฟอกเงินแอนดี้ได้ทำให้บุคคลสมมุติคนนี้มีชีวิตโลดแล่นในโลกแห่งความเป็นจริงมีทั้งเลขบัตรประกันสังคมมีบัญชีธนาคารและมีชื่อในฐานะผู้เสียภาษีให้กับรัฐบาลทำให้รัฐบาลไม่สามารถสาวความผิดเรื่องการฟอกเงินมาถึงตัวแอนดี้และพัสดีนอร์ตันได้และแล้วมันก็มาถึงคราวซวยของแอนดี้เขาได้ถูกด็อกไดมอนด์ทำร้ายจนเขาไม่สามารถมาทำงานให้กับพัสดีนอร์ตันในการฟอกเงินได้ในตอนนั้นแอนดี้ต้องพักฟื้นเป็นเดือนพัสดีนอร์ตันจึงได้สั่งให้หัวหน้าผู้คุมแอดดี้ไปจัดการซ้อมด็อกไดมอนด์จนด็อกไดมอนด์ไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกเลยซึ่งนั่นถือว่าเป็นของขวัญชั้นยอดของแอนดี้เลยทีเดียวหลังจากที่แอนดี้ได้รักษาตัวหายแล้วเขาก็กลับมายังเรือนจำชอแชงซึ่งในตอนนั้นเรดได้ให้ของขวัญกับแอนดี้เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาและของขวัญชิ้นนั้นมันก็คือรูปสาวฮอตในยุคนั้นชีวิตในคุกของแอนดี้ดูเหมือนว่ามันจะไปได้สวยกว่าตอนแรกเขาได้เข้าไปทำงานในห้องสมุดจนได้เจอกับเพื่อนใหม่ที่เป็นชายแก่ที่ชื่อว่าบรูคบรูคอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตและเขาก็ดีใจมากที่ได้เพื่อนใหม่เป็นแอนดี้มาช่วยงานในห้องสมุดของเขาแอนดี้เขามีความคิดที่จะทำห้องสมุดให้มันดีขึ้นเขาจึงได้ทำการเขียนจดหมายหารัฐบาลเพื่อขอเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลโดยแอนดี้ได้เขียนจดหมายหารัฐบาลเดือนละหนึ่งฉบับแต่เขาก็ยังไม่ได้การตอบรับจากรัฐบาลเขาจึงได้ทำการเขียนจดหมายเพิ่มเป็น2ฉบับจนในที่สุดรัฐบาลก็ใจอ่อนมอบทุนให้กับทางเรือนจำไปปรับปรุงห้องสมุดใหม่ส่วนทางด้านแอนดี้เขาก็กลับมาที่ห้องสมุดที่เขานั้นทำงานร่วมกับบุ๊คคู่หูวัยชราของเขาแต่ปรากฏว่าตอนนี้ชายชราที่ชื่อว่าบุ๊คเกิดสติหลุดขึ้นมาเขาได้จับเพื่อนนักโทษเป็นตัวประกันโดยใช้มีดจี้คอเพื่อนนักโทษเอาไว้ซึ่งการที่บุ๊คได้เป็นแบบนี้เพราะเขานั้นครบกำหนดตามวาระที่จะต้องออกจากเรือนจำชอแชงเพื่อก้าวไปสู่โลกภายนอกแต่ดูเหมือนว่าภายในใจของบุ๊คเขาไม่ได้อยากไปเพราะตลอดชีวิตของเขาชอแชงนั้นเปรียบเสมือนบ้านและการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนั้นมันช่างน่ากลัวสำหรับเขาเหลือเกินหลังจากที่บุ๊คออกไปจากเรือนจำไม่กี่วันเขาก็เขียนจดหมายมาหาแอนดี้ซึ่งในเนื้อความจดหมายของบุ๊คเขาได้เล่าเรื่องราวเอาไว้ว่าถึงแอนดี้ในโลกภายนอกกำแพงเรือนจำทุกอย่างมันรวดเร็วมากมันเต็มไปด้วยรถยนต์ทั้งที่ในตอนเด็กๆรถยนต์พวกนี้ มันมีเพียงไม่กี่คันเท่านั้น รัฐได้จัดหาบ้านพักให้กับบุ๊กซึ่งเป็นนักโทษที่เพิ่งพ้นโทษออกมาบุ๊กได้เข้าทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่รัฐนั้นจัดหาให้เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าร่างกายของบุ๊กจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขามีอายุมากแล้ว เขาจึงทำอะไรดูช้าๆซึ่งบางครั้งมันก็ทำให้เจ้านายของเขาบ่นเขาอยู่บ่อยครั้ง สุดท้ายบุ๊กก็ทนอยู่กับโลกภายนอกไม่ได้ เขาจึงได้ทำการฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอ ในบ้านพักที่รัฐนั้นจัดหาให้นั่นเอง จนอยู่มาวันหนึ่งในปีคริสตศักราช 1965 มีเด็กหนุ่มที่ชื่อทอมมี่วิลเลียมที่เข้ามาเป็นเด็กใหม่ในเรือนจำชอแชง ซึ่งที่จริงแล้วทอมมี่เขาก็เข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นอยู่แล้ว ซึ่งมันก็มีผลมาจากพฤติกรรมของเขานั่นเอง เพราะทอมมี่นั้นชอบลักเล็กขโมยน้อย และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนโปรดของแอนดี้ ทอมมี่สนิทกับแอนดี้เร็วมาก และแอนดี้ก็ยังสอนหนังสือให้กับทอมมี่อีกด้วย ในระหว่างที่วันเวลาในคุกมันได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นแอนดี้และเพื่อนๆ พวกเขากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ แล้วก็มีเรื่องราวหนึ่งหลุดออกมาจากปากของทอมมี่ โดยเขาได้เล่าให้กับทุกคนฟังว่า ในช่วงเวลาที่เขาต้องย้ายเรือนจำไปเรื่อยๆ เขาได้อยู่กับนักโทษคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมห้องขังของเขา โดยนักโทษชายคนนั้นได้บอกกับทอมมี่ว่าเขาได้ฆ่าภรรยาของนายธนาคารและชู้ของมัน แต่ว่าสามีของเธอนั้นเป็นคนรับเคราะห์แทน ซึ่งจากคำพูดของทอมมี่มันก็ทำให้แอนดี้นึกถึงช่วงเวลาในตอนที่เกิดเหตุ และแอนดี้ก็เชื่อว่าสิ่งที่ทอมมี่นั้นเล่ามาทั้งหมดมันเป็นเรื่องราวของตัวเอง จิตใต้สำนึกของแอนดี้จึงคิดว่าเขาไม่รับความยุติธรรม แอนดี้จึงเดินตรงเข้าไปในห้องของพัสลีนอร์ตันและทำการเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพัสลีนอร์ตันฟัง แถมแอนดี้ยังขอร้องให้พัสลีนอร์ตันรื้อคดีของเขาเอากลับมาพิจารณาใหม่ แต่คำขอของแอนดี้กลับถูกพัสลีนอร์ตันนั้นตอบปฏิเสธ แอนดี้เขาจึงแสดงความไม่พอใจออกมา ซึ่งนั่นมันก็ทำให้พัสลีนอร์ตันรู้สึกไม่ชอบใจนัก พัสลีนอร์ตันจึงได้ไล่แอนดี้ให้กลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง และดูเหมือนว่าในตอนนี้พัสลีนอร์ตันเขาจะรู้ตัวแล้วว่าเขาต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ ให้แอนดี้นั้นทำงานฟอกเงินที่สกปรกของเขาต่อไป พัสลีนอร์ตันเขาก็กลัวความลับของตัวเองจะรั่วไหลออกไป กลัวแอนดี้ไม่ทำงานให้กับเขา แล้วก็ว่าการที่ตัวเองทุจริตและฉ้อโกง สักวันมันจะถูกเปิดเผยออกมา พัสลีนอร์ตันเขาจึงได้ทำการจัดฉากเพื่อฆ่าปิดปากทอมมี่เพื่อดับความหวังครั้งสุดท้ายของแอนดี้ที่จะรื้อฟื้นคดีของตัวเองขึ้นมาพิจารณาใหม่ พัสลีนอร์ตันได้สั่งให้ผู้คุมพาตัวทอมมี่ออกมายังด้านนอกเรือนจำ จากนั้นเขาก็ได้สั่งให้ผู้คุมนั้นยิงไปที่ทอมมี่เพื่อสร้างสถานการณ์ว่าทอมมี่พยายามจะแหกคุกออกมา ส่วนนั้นแอนดี้เขาก็รู้สึกว่าความอยุติธรรมที่เขาได้รับมันมากพอแล้ว เขาจึงได้ทำการบอกกับเรดเพื่อนรักของเขาว่า เขาต้องพยายามอยู่ต่อไปให้ได้ หรือไม่ก็พยายามที่จะตาย ในตอนนั้นแอนดี้ได้บอกกับเรดว่าถ้าเขาได้ออกมาจากเรือนจำชอแชง เขาจะเดินทางไปที่ซีฮัวเทเนโย ซึ่งสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่เม็กซิโก บนคาบสมุทรแปซิฟิก ไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะเล็กๆ โดยมีโรงแรมเป็นของตัวเอง ซ่อมเรือเก่าๆสักลำ เอาไว้รับส่งนักท่องเที่ยว ส่วนด้านเรดเขาก็ได้บอกกับแอนดี้ว่า ถ้าเขาได้ออกมาจากเรือนจำชอแชงจริงๆ เขาก็คงไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงต่อ ซึ่งมันอาจจะเป็นอย่างที่แอนดี้พูด เขาคงต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้ ไม่งั้นก็ต้องตาย ส่วนแอนดี้เขาก็ได้บอกกับเรดว่า ถ้าเรดได้ออกไปจากเรือนจำชอแชง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ให้เรดเดินทางไปที่บัฟสตัน มันจะมีทุ่งใหญ่ที่มีกำแพงหินทอดยาวไปติดกับต้นโอ๊กขนาดใหญ่อยู่สุดทางเหนือของทุ่งหญ้า ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่แอนดี้นั้นขอภรรยาของเขาแต่งงาน จากนั้นก็ให้เรดมองไปยังฐานของกำแพงหินไกลๆต้นโอ๊กเขาจะได้เจอกับหินภูเขาไฟสีดำให้ขุดดูตรงนั้น เพราะมันจะมีอะไรบางอย่างถูกฝังเอาไว้ ในเช้าวันรุ่งขึ้นแอนดี้เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากเรือนจำชอแชงซึ่งนั่นมันก็ทำให้พัสดีนอตันรู้สึกหัวเสียไม่น้อยเช่นกันพัสดีนอตันได้ตรงไปยังห้องขังของแอนดี้โดยเขาได้ทำการสั่งผู้คุมให้รื้อค้นห้องขังของแอนดี้ให้ทั่วปรากฏว่าด้านหลังโปสเตอร์ที่เป็นรูปดาราสาวที่เรดนั้นมอบให้กับแอนดี้ในวันที่แอนดี้กลับเข้ามาอยู่ในเรือนจำชอแชงมันมีอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่ทอดยาวไปสู่ท่อน้ำทิ้งและสามารถออกไปสู่โลกภายนอกเรือนจำได้แอนดี้ก็ใช้เวลาติดอยู่ในคุกชอแชงทั้งหมด 19 ปีซึ่งเขาได้ใช้ช่วงเวลานั้นในการขุดอุโมงค์นั้นด้วยค้อนแกะสลักหินอันน้อยที่เขาได้มาจากเรดเมื่อ 2 เดือนแรกตอนที่เขาเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำชอแชงใหม่ๆแอนดี้เขาได้ใช้ถุงพลาสติกผูกติดกับขาของตัวเองและนำหลักฐานการฟอกเงินของพัสดีนอตันออกมาด้วยแอนดี้เขาได้ทำการสลับบันทึกต่างๆของพัสดีนอตันที่เป็นหลักฐานในการฟอกเงินแถมเขายังนำรองเท้าของพัสดีเสื้อสูทของพัสดีออกมาในตอนที่เขาได้เข้าไปทำงานในห้องของพัสดีนอตันรอบสุดท้ายก่อนที่เขาจะหนีออกจากเรือนจำชอแชงในช่วงเวลานั้นแอนดี้มุดออกจากท่อน้ำทิ้งของทางเรือนจำเป็นระยะทางหลายร้อยเมตรเลยทีเดียวในช่วงเวลานั้นกำลังมีฝนตกพอดีซึ่งมันก็เป็นการยากที่จะแกะรอยและตามหาตัวแอนดี้ในคืนนั้นได้หลังจากที่แอนดี้ออกมาจากท่อน้ำทิ้งเขาก็มายืนตากฝนอยู่พักหนึ่งเพื่อสูดบรรยากาศด้านนอกหลังจากที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำชอแชงมานานถึง 19 ปีแอนดี้เขาได้ทำการถอดชุดนักโทษเอาไว้ผู้คุมดูต่างหน้าซึ่งในตอนนั้นข่าวการแหกคุกของแอนดี้ก็ดังไปทั่วในเช้าวันรุ่งขึ้นแอนดี้ได้ทำการใส่สูทของพัสดีนอตันไล่ถอนเงินฝากของพัสดีนอตันที่มีอยู่ในทุกธนาคารที่เขาฝากในนามของชายที่มีชื่อว่าแรนดันสตีเวนด้วยบัตรประชาชนที่แอนดี้นั้นทำขึ้นมาจนพัสดีนอตันไม่เหลือเงินสักบาทแอนดี้ได้ทำการใช้ชื่อบุคคลนิรนามที่เขาได้ทำการสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อให้ชายนิรนามที่มีชื่อว่าสตีเฟนกลายมาเป็นเขาในวันที่เขาก้าวมาสู่โลกภายนอกนอกจากนั้นแอนดี้เขาได้ทำการส่งหลักฐานต่างๆในการทุจริตติดสินบนต่างๆของพัสดีนอตันให้กับทางตำรวจซึ่งนั่นมันก็ส่งผลให้พัสดีนอตันยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดในห้องทำงานของตัวเองส่วนเรดเขาก็พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าในการยื่นขออนุมัติทัณฑ์บนแต่ทุกครั้งที่เรดนั้นพยายามยื่นมันก็เหมือนว่าจะสูญเปล่าจนเรดนั้นเริ่มทำใจได้แล้วโดยครั้งนี้จะเป็นการยื่นอนุมัติทัณฑ์บนครั้งสุดท้ายที่ตอนนั้นเรดคิดว่าชั่วชีวิตนี้เขาคงไม่ได้มีโอกาสออกไปเห็นแสงสว่างด้านนอกเรือนจำชอแชงแน่แต่ปรากฏว่าการยื่นอนุมัติทัณฑ์บนครั้งนี้เรดจะได้โอกาสที่ทางเรือนจำชอแชงนั้นหยิบยื่นให้ด้วยการออกไปใช้ชีวิตด้านนอกแต่อยู่ภายใต้การดูแลของทางรัฐบาลโดยจำกัดบริเวณไม่ให้เรดนั้นออกไปยังนอกรัฐซึ่งชีวิตของเรดในตอนนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับบุ๊กเรดได้ไปพักที่เดียวกับที่บุ๊กนั้นผูกคอตายแถมเขายังทำงานอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งซึ่งเป็นงานที่ทางรัฐบาลนั้นจัดให้เช่นกันในตอนนั้นดูเหมือนว่าเรดจะค้นพบอะไรบางอย่างในความคิดที่อยู่ในหัวของตัวเองเขาได้ทบทวนอยู่หลายรอบและเขาก็คิดว่าชีวิตแบบนี้ไม่เหมาะกับเขาจู่ๆเรดก็นึกถึงคำพูดของแอนดี้ซึ่งแอนดี้ได้บอกให้เรดไปยังสถานที่แห่งหนึ่งในบอสตันเพื่อไปตามหาสิ่งของบางอย่างที่แอนดี้นั้นซ่อนเอาไว้ในตอนนั้นเรดได้ทบทวนชีวิตตัวเองอยู่พักหนึ่งและเขาก็ได้ทำการตัดสินใจเดินทางออกนอกรัฐ ซึ่งนั่นมันก็เท่ากับว่าตอนนี้เรดได้ทำการละเมิดทัณฑ์บนของตัวเองเรดได้ทำการหนีออกจากการควบคุมของรัฐและมุ่งหน้าไปยังบาสตันและเขาก็ได้พบกับสถานที่ที่แอนดี้นั้นเคยพูดถึงจริงๆเรดได้มองไปที่กำแพงหินที่ทอดยาวไปหาต้นโอ๊กจากนั้นเรดก็ได้พยายามมองหาหินภูเขาไฟสีดำซึ่งตรงจุดนั้นมันจะมีอะไรบางอย่างที่แอนดี้ได้ทำการซ่อนไว้ให้กับเรดและแล้วเรดก็ได้เจอกับหินภูเขาไฟสีดำจริงๆซึ่งสิ่งที่แอนดี้นั้นซ่อนเอาไว้ก็คือจดหมายหนึ่งฉบับและเงินจำนวนหนึ่งในเนื้อความของจดหมายแอนดี้ได้บอกว่าให้เรดไปเจอเขาที่ฮิตัวเทนโยเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรแปซิฟิกเรดได้เดินทางไปตามที่แอนดี้บอกและเขาก็ได้เจอกับแอนดี้จริงๆซึ่งในตอนนั้นแอนดี้เขากำลังทำการซ่อมเรือเก่าๆลำหนึ่งและทั้งคู่ก็พยายามตะโกนทักทายกันจากนั้นตัวหนังก็จบลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างกับการเล่าหนังชอแชงมิตรภาพความหวังความรุนแรงบอกได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังในความทรงจำไม่ว่าจะเป็นคำพูดของตัวละครที่แฝงไปด้วยปรัชญารู้สึกนึกคิดขึ้นมาได้ว่าบางทีที่เราสมควรอยู่มันคือจุดไหนและเราจะหาวิธีก้าวไปสู่จุดนั้นได้ยังไงแถมตัวหนังยังแสดงให้เราเห็นว่าความแข็งแกร่งไม่ได้สำคัญในการใช้ชีวิตเสมอไปการนึกคิดและการวางแผนรวมถึงการวิเคราะห์เหตุการณ์และความเป็นไปได้ในชีวิตของคนเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นแหละคือส่วนที่มันสำคัญที่สุดใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องแมลงหนังได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเยอะและใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ